ก็สวัสดีครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจทำไมจอใน ลาซาด้า ถูกกว่าร้านนะครับ อย่างแรกๆเลยนะครับผม ค่าแรงช่างนะครับผม ทุกคนทำงานก็อยากได้ตังค์นะครับ ทุกคนเลยนะครับ สมมติว่าเราไปทำงานและเจ้านายนะเขาไม่ให้เงินเรามาเนี่ยครับ เราก็ไม่ชอบนะครับ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ บริการหลังการขายหรือว่างานงานช่างเนี่ยครับ มันเป็นงานซ่อมนะครับ เกิดเราซ่อมไปแล้วมีปัญหานะครับ เราก็จะต้องมีการเคลมสินค้านะครับ หรือว่าเราต้องเอามาทำใหม่นะครับ อันนี้เขาเรียกหลังบริการหลังการขาย สมมติว่าลูกค้าเนี่ยไปซื้อหน้าจอใน ลาซาด้า แล้วไม่มีความรู้ เราไปซื้อมาเป็นแบบว่าประกอบหน้าจอไม่สนิท และทีนี้เกิดมีปัญหา เราจะไปถามใครครับ ในเขาก็ไม่ได้บอกเรานะครับ แต่ถ้าถามร้านเกิดมีปัญหา ถามร้านได้ ร้านเคลมให้ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ร้าน เพราะว่าทุกร้านจะไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อย่างที่สาม เรื่องเกรด เรื่องคุณภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นในมุมช่างนะครับ ส่วนตัวผมช่างใครๆก็อยากจะซ่อมให้ดีนะครับ เรื่องเกรด เรื่องคุณภาพนี่สำคัญนะครับ ผมจะยกตัวอย่างของงานซัมซุงนะครับ ถ้าเป็นงานแท้อย่างเจ็ดเจ็ดเลยนะครับ งานแท้จะประกอบสนิท แต่ถ้าเป็นงานธรรมดาจะประกอบไม่สนิทนะครับผม และถ้าเป็นงานแท้ถ้าเล่นเกมเล่นดีนะครับผม แต่ถ้าอย่างมดสมมุติว่าเล่นเฟซเล่นไลน์ใช้เป็นงานรองแท้ A บวกก็ได้นะครับผมนะครับ ถามว่าถ้าร้านรับประกันให้ลูกค้านะครับ ลูกค้า happy ไหม ลูกค้าก็ happy ต่อให้แพงเท่าไหร่แต่ว่าร้านรับเขาเกิดรับผิดชอบ ลูกค้าก็ happy นะครับ แต่ถ้าซ่อมไปแล้วลูกค้าไม่ happy เนี่ยครับ เขาก็ไม่ชอบนะครับ เหมือนเหมือนเราครับ เราไม่ชอบอะไร สมมติว่าเราผมไปซื้อสินค้ามา และสินค้าเกิดมีปัญหา เขาไม่รับประกันให้ผมเนี่ย คืออย่างเงี้ยผมไม่ happy เลย มันก็จะเป็นปากต่อปากเลย โอ้โห ร้านนี้ซ่อมแบบนี้ละ แม่งไม่โอเคเลยอะนะครับผม แล้วก็อย่างที่ห้านะครับ เครื่องมือในการซ่อมนะครับผม อย่างเช่นเครื่องเป่าลมร้อนเป่าหน้าจอนะครับ แล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับ ที่จะต้องใช้ในการซ่อมนะครับ เพราะว่าลูกค้าเกิดซื้อเองเราก็ต้องมีเครื่องมือนะครับ เราก็ต้องซื้อเครื่องมือนะครับ ก็วันนี้ผมก็สวัสดีครับ ก็มาอธิบายคร่าวๆนะครับผม